Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนาย โอเย่ X Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมของ PlayStation วันกันต่อเลยนะครับ เจ้าหมาป่าจอมป่วนนะครับ จากค่าย Naughty Dogs นะครับหมาจอมซนนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า ว้า Crash Bandicoot นะครับ เจ้าหมาป่า Crash นะครับ โอเคครับ เริ่มเกมแล้วครับ กด Start ครับ Let's go อ่าเรามาผจญภัยกันต่อเลยนะครับใน part ที่ห้านะครับด่านชื่อว่า Upstream นะครับแปลว่าการทวนน้ำนะครับทวนกระแสน้ำนะครับจะเป็นเช่นไรเข้าไปเลยครับ Loading นะครับน่าจะเป็นด่านที่เกี่ยวกับแม่น้ำนะครับโอเคเฟียววาร์ปมาแล้วครับโอ้โหเป็นลำธารแม่น้ำนะครับมีน้ำอยู่ตรงกลางก็จะเป็นท่อนไม้และใบหญ้าให้เรากระโดดทวนน้ำไปนะครับโอเคลุยเลยครับจัมหมุนโอ้ยได้หน้าแฟนเจ้าแคลชมาหนึ่งกระโดดจัมกระโดดอืมอ่าใบไม้ข้างหน้านะครับมันจะไหลเวียนไปนะครับต้องกะจังหวะให้ถูกครับอ่าแล้วก็กระโดดข้ามขอนไม้ไปต่อครับจัมจัมจัมโอ้ยระวังลื่นนะครับถ้าตกน้ำก็คือตายนะครับโอเคหันหลังหันหลังจัมไปไหนนะล่วงไปแล้วครับหนึ่งตัวครับเอาไหมครับมีสติหน่อยจัมจัมหมุนเอาแอปเปิลกระโดดจะเอาไปโดนตัวปลานะครับกระโดดมาชนตายเลยไม่น่าเลยเอาไหมโอ้ยอันนี้ลื่นครับ <coughs> จัมมีสติหน่อยจัมหมุนระวังเจ้าปลาที่กระโดดอยู่ด้วยนะครับถ้าโดนชนก็จะกลิ้งแบบเมื่อกี้นะครับจัมเอารอใบไม้ครับเจ้าแมงปอผีเสื้อก็บินโฉบเฉี่ยวเราไปนะครับโอ้ยไหลจัมกระโดดโอ้โหนิดเดียวเฮ้ยเอาไหมจัมมีสติหน่อยเจ้าแคลชอย่าพึ่งวู่วามจัมจัมใบไม้มาจัมเราต้องใช้สมาธินะครับกระโดดให้พอดีขอนไม้โอเคจัมจัมจัมหมุนโอ้ยกล่องนี้ไม่มีอะไรครับไอ้ปลานี่กระโดดเกะกะมากครับ จำ หมุนโอ๊ย ไม่คิดว่าเจ้าปลามันจะตามมานะครับยังไม่ได้ checkpoint เลยนะครับเอาไหมครับ พอจะชินกับด่านแล้วครับ จะชินก็ตายไปสลายตัวเลยครับเดี๋ยวมันจะกระโดดกลับมาอีกนะไอ้ปลา ปลานางโง่เออ กระโดด โอ๊ยใบไม้มาเร็วๆ ข้าจะได้ผ่านด่านเร็วๆไปช่วยเพื่อนข้าที่โดนเจ้าด็อกเตอร์จับไปทดลอง จำ จำโอเค ระวังปลานะครับไอ้ปลาหน้าโง่กระโดดอยู่นั่นแหละ จำ หมุนไปก่อนเลย จำโอเค ขึ้นไปบนน้ำตกเจอแล้วจุด checkpoint เจอจุด checkpoint ก็ลงไปตายเลยนะครับ โอ้ยไอ้ปลาหน้าโง่กระโดดอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยลื่นลื่นมาแล้ว ระเบิดนะครับโอ้โหอย่า เราสามารถหมุนข้างบนได้ครับอ่าข้างล่างห้ามหมุนนะครับเป็นระเบิดเฮ้ยต้นไม้กินคนนี่วากระโดดเราต้องรีบกระโดดออกไปโดยเร็วไม่งั้นโดนมันกินครับ โอเค ปลากระโดดอยู่นะครับเราหมุนควงไว้ก่อนครับ เพื่อมันจะมาชนเรา ลงใบไม้ไป โอ้โห หมุนติ้วติ้วนะครับจำ จำ จำดอกไม้กินคนต้องรีบกระโดดจำโอเคหมุนได้ตัวเพิ่ม อ่าได้หน้ากากคนปลาด้วยเพิ่ม ความชีวิตกระโดดจำขึ้นไปบนน้ำตก โอเคโอ้ยจุด checkpoint ครั้งที่สองโอเค double jump เลยโอเคครับ สะสมรูปแฟนเจ้าแคทได้สามตัว เราก็จะได้เข้าด่าน bonus time นะครับกระโดดดีๆครับไม่งั้นร่วงครับ อ่าโอเคครับได้ตัวเพิ่มนะครับสะสมแอปเปิลได้หนึ่งร้อยลูกครับ ได้ตัวอีกหนึ่งตัวโอเคโชคดีจังเลยหมุน โอ้ยด้านข้างมีตัวเพียบครับโอ้โหสี่ตัวเลยเรียบร้อยครับ warp ออกไป สู้กันต่อในด่าน Upstream นะครับโอเค continue ไปกันต่อครับ ใบไม้กระโดดโดดโอ้ย กาจังหวะให้ถูก เอาไหมกระโดดโอเค จำโอ้ยอะไรกันเนี่ยเอาไหมครับอีกหนึ่งทีต้องใช้สมาธิครับไม่งั้นร่วงครับจำ จำอืม หนึ่งตัวสุดท้าย ผมจะต้องมีสมาธินะครับ ถ้าผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วผมจะเล่นดีฝ่าครับ นี่ไงครับ เล่นดีครับ ศูนย์นี่ ตัวสุดท้ายนี่รับรองชนะแน่นอนครับ เชื่อได้ครับ ยิ่งเหลือตัวน้อยยิ่งเล่นลำบากครับ ถ้าเหลือตัวเยอะผมจะเล่นแบบมั่วๆครับ ไปดูนะ ชนะชัวร์เชื่อไหม เห็นไหมบอกแล้ว เหลือตัวสุดท้ายมันต้องชนะ โอเค let's go ออกไปที่ map เลยครับ ผ่านด่าน upstream ไปได้อย่างเฉียดฉิว โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ในเกม Crash Bandicoot นะครับ ใน part ที่ ห้า นะครับ ในด่าน upstream นะครับ part หน้าเจอกันใหม่ในด่านปาปูปาปู ไม่รู้ว่าเป็นชื่อของตัวอะไร แล้วเจอกันใหม่ครับ โอ้ yeah.